สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ได้รับทราบข่าวว่าพี่เฟื่องบุญชูไปออกมือถือใหม่นะครับ
อะไรนะ
ไปออกมือถือใหม่
อ๋อ
ออกตอนไหน
เห็นบอกว่าผู้ใหญ่ใจดี
ซื้อ ไอโฟน สิบสามให้
อ่า จะซื้อไอ้ไอ้มือถือใหม่ให้
ทำไมได้ทำไมรู้เรื่อง น่ะพี่ปาซอโลกแอนปาซอรู้โลกรู้
<laughs> ไม่รู้
เดี๋ยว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 
เออ ว่าซอว่า
ป้าสอนนึกแล้วเชียว
เออได้ยินข่าวจากว่าซอนี่แหละ
รู้มาจากไหนเร็วจังเลย
สวยไหมพี่เฟื่องรุ่นอะไรมาดูหน่อยสิ
Oppo
แต่แป้ปิดไหม
ฮะ ไอโฟน Oppo ด้วย
ไม่เครื่อง Oppo ไอโฟนใช้ยาก
ไอโฟน Oppo เหรอ
โอ้
ไอโฟนมันใช้ยากใช้ Oppo แหละดีที่สุดแล้ว เอา
ใช้ยากและไม่มีปัญญาซื้อ
เอามาเผื่อ
เหรอ
เอาซื้อมาเผื่อผมด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อมาเผื่อ
เห็นว่ามาแจกยูทูบคนละเครื่องคนละเครื่องผมเลยมารอรับเนี่ยอ๋อมีของแถมด้วย
อืม
ของแถม
อ๋อซื้อของช่วงนี้จะมีของ
นี่ค่ะ
ของของขวัญให้ด้วย
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เอ เก้าห้าด้วยโอ้โห
นี่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี
กล่องเบิ่มเลยนะครับ
ฮะ
ค่ะผู้ใหญ่ใจดีแบบท่าน
อืม
ซื้อให้ค่ะ
โอ้
อืม
นี่นะคะ
ซื้อมากี่เครื่องแล้วพี่
เครื่องเดียวค่ะ
เครื่องเดียว
เครื่องเดียว
ซื้อซื้ออะไรมาให้ผมเหรอ
ท่านท่านเห็นแบบ ท่านเห็นแบบสะดุดบ่อยเทบ่อย
โอ
อืม
้
ค่ะ ท่านก็เลยแบบ อ่า ให้คุณพอลลี่พาไป
โอ้อย่างนี้เราต้องแกล้ง
ค่ะ
หลุดบ่อยๆนะอย่างเงี้ยเวลาไลฟ์ๆไปเนี่ย
โอ้เออสงสัยผมก็ต้องหลุดบ่อยๆมั่งแหละเนี่ย
โอ้ได้โทรศัพท์ใหม่หนึ่งเครื่องนะฮะ
นี่นะ ค่ะ
เออยินดีด้วยยินดีด้วยคุณเฟื่องยินดี
ฮะ ใช้เป็นยัง
ยังค่ะ
ด้วย
มามาแลกกัน
อืม
เออยินดีด้วยยินดีด้วย
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
โอ้ยกระเป๋าน่ารักมากของผู้ไหนอ่ะของแถม
ที่ท่านเมตตาซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่นะคะ
โอ้ มีตอนนี้เหรอ มีกระเป๋าแถมโอ้
นี่นะคะ โอ้ยมีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าแถมด้วยเหรอ
โอ้
กระเป๋าด้วย
มีกระเป๋าแถมให้ด้วย
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางใบ
กระเป๋าเดินทาง
ไม่น้อย
เล็ก
อุ้ยกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
ไป
ใส่เครื่องสำอาง
นี่เล็กๆขนาดนี้
นี่นะคะก็แล้วก็ได้ของแถมนะคะ
กำลังบอกขอบคุณครับ
มากมาย
โอ
คุณพอลลี่เป็น้สะพานบุญนะคะ พาไปนะคะ
ตอนนี้นะของแถมยินดีค่ะยินดีนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ
ฮะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ท่านให้กับ
ค่ะ
มานี่มานี่มาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อน
เครื่องมือทำ
จะเรียกเข้ามาทำไมอะ
เนาะท่านก็มอบเครื่องเครื่องมือทำมาหากินให้กับเรานะคะเนาะเพราะว่าเราทำ YouTube เนาะ
เพราะว่าอาอาชีพยูทูบเบอร์น่ะอ่าสำคัญสุดก็คือกล้องแล้วก็อ่าโทรศัพท์เนาะท่านก็ท่านก็ไม่ได้ว่าเอ่อซื้ออะไรที่มันแพงมากอ่ะแต่ก็เอาเอาแบบว่าพอดีแบบมาตรฐาน
ค่ะ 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 เอาเอา เดี๋ยวถึงแปดนาทีเลย
มา
อ่าพอดี
ตรงนี้เฟื่อง
มามา
มาตรฐานหรือว่าอ่า
ไป ซื้อโทรศัพท์ใหม่
พอใช้ได้อะนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
แต่ว่า
เออก็ไม่ได้ถึงขั้นสี่หมื่นห้าหมื่นเหมือนเครื่องเครื่องช่องใหญ่ๆนะ
โอ้
ค่ะ
แต่ว่า <laughs> ก็เอา
แต่อันนี้อันนี้ถึงแม้ว่าราคาขนาดนี้แต่ก็มากด้วยคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ มากด้วยน้ำใจนะคะก็ถือว่าเป็นอ่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าราคาที่ท่านซื้อให้นะคะ
นะคะ
เพราะว่าเป็นน้ำใจที่ท่านได้มอบให้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีคนนี้มากเลยนะคะเนาะท่านก็
ดีใจไหมครับ
ซื้อ
อุ้ยดีใจมากค่ะ
โทรศัพท์แถมกระเป๋า
เพราะว่าถ้าตัวเองอ่ะก็คงจะเก็บเงินอีกนานกว่าจะได้ราคานี้นะคะ เพราะว่าที่ใช้อยู่ก็ราคาสี่ห้าพันบาทเนาะ ทีนี้อันนี้ก็
Oppo รุ่นไหนครับเนี่ย
เอเก้าห้า
เอเก้าห้า
อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ราคาเกือบ
เกือบหมื่นเนาะ
เนาะเกือบหมื่นค่ะ
เกือบหมื่นอ๋อ
ค่ะ
เงินหมื่นทอนมานิดเดียวอ่ะ
ค่ะใช่เงินหมื่นทอนมานิดเดียวนะคะ
อืม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ
เออทอนมาบาทเดียว
ค่ะนี่
ทอนหนึ่งบาท
อะไรแบบ
ดีสำหรับเรานะคะ
ค่ะนี่นะคะ
ยังดีเลยนะคะดีสำหรับเรานะ
ครับผม
ทอนมาซื้อมะม่วงลูกหนึ่งแล้วนี่ไง
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะค่ะ
เล่น
เก้าบาทนะครับ
ดีใจ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อย่าร้องไห้นะ
<laughs> ร้องไห้ไม่เป็นค่ะ
เห็นแล้วแบบซึ้งๆไงเอาเอา
อืม
อ๋อค่ะก็
ซึ้งอ่ะมัน
ก็
ก็ดีใจครับพี่เฟื่องนะ
ซึ้ง
ก็คือถามว่าดีใจไหมมันก็ดีใจมากนะพูด
ได้
ค่ะ
ถึงเพราะว่าโอกาสที่เราจะสะสมซื้อน่ะจากจากรายได้ YouTube เราก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ราคาขนาดนี้มันก็ถ้าฐานะเราก็คงจะยังซื้อไม่ได้นะคะ แต่นี้ท่านก็ได้มอบให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณพอลลี่เป็นสะพานบุญในการพาไปซื้อนะคะพาไปเลือกซื้อีนะคะ
คุณใจด มีเมตตาพา
ราคาท่านก็ไม่ได้กำหนดนะคะ
พอลลี่มานะ
นึก
ท่านก็อยาก
คะ
ว่าหวานกัด
ให้ใช้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่
ก็ท่านให้เลือก
ค่ะท่านให้เลือกค่ะ
แต่พี่ ก็คือท่านให้เลือกแล้วพี่พี่เฟื่องเขาก็เลือกเอาราคาแค่นี้
ค่ะ
อืม
อ๋อถ้าผมผมเอา
ค่ะ
เอส ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นั่นแหละถึงไม่ได้ไง
ไม่ไม่กล้ารบกวนคุณคุณเฟื่องเขาไม่กล้า
นั่นไง นะครับพี่บรรณา
ก็
รบกวน
จริงๆก็เกรงใจคุณแม่นะ
มากนะคะ
เพราะว่าคุณแม่ท่านก็ท่านก็ช่วยมาหลายคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกรงใจ
แล้วเราก็
ค่ะ
ค่ะก็เป็น
เกรงใจท่านนะคะเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีที่เอ่อช่วยยูทูบเบอร์ที่นี่หลายคนแล้วแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อทั้ง รั้วบ้านลุงพลทั้งเอ่อกล้อง
อ่ารถบ้านลุงพล
ทั้ง
วงจรปิดแล้วก็
ค่ะ
อืม
ทั้งบ้าน
บ้านนายโพ
เนาะบ้านที่ท่าน
อืม
เอ่อในบ้านพี่เฟื่องบ้านพี่เสือบ้านพี่แอน
สร้างให้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
โอ
ค่ะแล้ว
้
นี่คือคนคนเดียวกันค่ะ
ช่วยแทบ ทุกคนเลยนะคะ
แต่ว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะออกนามนะคะเพราะว่าด้วยเอ่อหน้าที่ของ
อืม
สังคมแล้วก็อะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างนะคะ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
ก็
ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
อืมใจบุญ
เออทำดีแล้วครับ
ค่ะก็ขอ
มากเลยนะคะ
เออทำดีแล้วครับ
ขอบคุณนะคะท่านผู้ใหญ่
ช่วยตั้ง
เออ
ใจดีท่าน
หลายๆช่อง
ดีใจด้วย
นี้นะคะเนาะ
เลยนะคะ
นะดีใจด้วย ดีใจด้วย
ก็ขอขอบพระคุณในน้ำใจของท่านเนาะที่ในน้ำใจอันสูงส่งนะคะที่ได้มอบนะคะสิ่งนี้นะคะให้กับอ่าเฟื่องบุญชูได้ทำมาหากินนะคะแล้วก็อ่าได้อ่าทำผลงานของตัวเองนะคะ
คือท่านเป็นสายบุญสายบุญที่ ที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรือไม่ได้ไม่ได้อยากได้ชื่อเสียงอะไรอ่าไม่ได้ช่วยแค่แค่ยูทูบเบอร์ที่นี่นะท่านช่วยอ่ามีมีสมาคมมีอะไรที่อยู่ที่อยู่กรุงเทพด้วย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ช่วยในเรื่องของอ่าเมื่อกี้ก็มีอ่าบริจาคเรื่องโควิด
ค่ะ
อะไรเงี้ยมีมีเขาเรียกอะไรนะ
กินไก่จะคุณแล้วเผ็ดอ่ะ
โล
ไม่เอาเผ็ด
อะไรนะที่ที่ที่รับผู้
เปิดเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยอยากเห็น
นะคะ
เอามา
อืม
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วค่ะ
ช่วยมาเยอะมาก
อยากดูอ่ะ
เดี๋ยวเรามือถือรุ่นใหม่นะครับ
อยากดู
กันนะคะว่า
ไหนเมื่ออยากรู้พี่เฟื่องก็จะจัดให้นะครับ
อ๋อนี่ไง
ค่ะ
โอ้
เคสเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยน
ทำไมสวยขนาดนี้
ค่ะอันนี้
โอเคเอาเอาแค่นี้ไปแลกกัน
นั่น
สวยนะคะ
นี่นะคะ
สวยนะฮะทุกคน
นะคะสวยค่ะ
เอายังไม่โชว์โชว์หน้าจอหน่อย
เออสวยสวย
เนาะสวยจังเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ราคาเท่าไหร่
ทำหน้าจอ
เกือบจะหมื่นค่ะ
หลักหมื่น
ทอนไม่กี่ตังค์
เกือบหมื่น
เรียกว่า
พันพันหนึ่งบาทเนาะ
ดีใจด้วย
พันหนึ่งบาท
ดีใจกับพี่เฟื่องครับถือว่าเป็นข่าวดีของพี่เฟื่อง
เฟื่องจะได้มีกำลังใจในการทำ
พี่เฟื่อง
แล้วก็ดีใจด้วยนะครับป้าซอ
เจ๊ซอก็ได้แล้ว
ได้ได้ไปเครื่องนึงแล้วก่อนแล้ว
จ้า
ผู้ใหญ่ใจดีให้ไปแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ปลาซอก็ได้ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ความสุขมากความสุข
สิ่งดีๆนะครับที่ เอฟ ซี นะครับมอบให้นะครับผม
และเจ๊ซอก็จะได้เรื่อย
สวยเลย
เอาป้าซอลูกชายมา
แล้วเขาก็อาย
ลูกชายมาข้างหลัง บอก
แมงตะพู
เอาแม่โอ้มาแสดงความยินดีกับพี่เฟื่องหน่อย พี่เฟื่องได้โทรศัพท์ใหม่
ๆแม่เฟื่องได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว
อะไร
มาถึงขอเลย
ขอขอโทรศัพท์ใช่ไหมอ่าพี่เฟื่องผมยังไม่ถามกระเป๋าเลยครับ
กระเป๋าแถมโทรศัพท์
กระเป๋าแถมโทรศัพท์ค่ะ
แล้ว
แถมของแถมช่วงปีใหม่
หม้อหม้อกระทะไฟฟ้า
หม้อกระทะไฟฟ้า
เอาไปเจ๊ซอมากระทะไฟฟ้า
อันนี้คือของแถมนะ
กระเป๋าสวยด้วย
ของแถมเยอะนะครับ
ไฟฟ้า
โปนะคะโปนะคะโปซื้อโทรศัพท์ได้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ
ทำไมตอนเราไป
ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ติดตัวได้อยู่ค่ะ